อ้าว
เอาวันนี้ออกจากบ้านนะครับนะวันนี้หลังปีใหม่นะครับนะบ้านมา สองสามวัน ก็วันนี้ก็ออกมากราบ ตรวจลังนิดนะครับนะก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือของหมู่บ้านของเรานะครับนะของตำบลควนลังของบ้านของเรานะครับนะ วันนี้ก็เราก็ มาขอพร ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสักนิดนะครับนะ
อ่า ขึ้นไปแล้วอุ้ยเฉียดตก อ่ะอันนี้ดอกไม้เอาดอกไม้ไปปักกันนะคะ อ่ะอันนี้
อ่านี่นะครับนะถวายน้ำแดงและก็ขนมนะครับนะขนมหวานนะครับ
อ่ะ เอาไปตั้ง เทียน เทียนตั้งถวายนะคะ ใครที่อยากมามาขอพร ขออะไรได้ไหว
พ่อ น้องจ้า ว่ายเบื่อ
เลจากน้ำแดงน้ำอะไร
เรียก
คนมาไหว้กันเยอะมากนะคะ
ของน้องเหรอ
อ่าทีนี้เราก็ขอพรกันนะคะ
แม่นี่ของน้องเหรอ
ขอพรกัน
อ๋อเช้านี้กันนะครับนะก็กให้ทุกคนได้รับบุญตรวจนานนะครับนะ สวัสดีปีใหม่ก็ให้มีร่างกายแข็งแรงทุกภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับทุกคนรวยรวยเฮงๆนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้คลิปต่อไปอีกนะครับ สวัสดีครับ